เอาละครับก็ขอสวัสดี FC ที่น่ารักของผมกันทุกๆคนทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ Free Fire ก็ได้มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมกิจกรรมนั้นก็คือตู้สุ่ม8ทีการันตีรถหรูนะครับโอ้โหเห็นชื่อกิจกรรมแบบนี้ก็เสียเพชรเยอะพอสมควรอยู่นะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมกิจกรรมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมสู่ 5,000 Subscribe นะครับก็กิจกรรมก็จะอยู่ในตู้ Lucky Royal นะครับก็กดเข้าไปกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่กิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็น skin รถหรูนะครับผมเป็นนี่นะครับโอ้โหก็เป็นสีทองสวยเลยนะครับผม MCL FF นะครับผมเป็นชื่อรถนะครับก็มีปีกด้วยนะครับอลังการเกินกิจกรรมมาระยะเวลา7วันนะครับท่านผู้ชมก็เข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมรายละเอียดกิจกรรมเนาะก็เริ่มตั้งแต่9เพชรแล้วก็29 49 99 199 299 499แล้วก็สูงสุด599เพชรนะครับก็เป็นกิจกรรมที่กินเพชรเยอะพอสมควรอยู่นะครับผมนะตู้สุ่ม8ทีนี่ก็แบบกินเพชรนะครับผม ก็ตู้นี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับก็ยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับตู้ใหม่ก็มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ ของข้างในก็จะเป็นมีรถหรูนะครับผมก็เป็น MCL FF นะครับแล้วก็เป็น skin ปืน UMP นะครับผมแล้วก็จะเป็น skin สัตว์เลี้ยงนะครับผมคู่หูสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็จะเป็นแอร์บอร์ดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นชิ้นส่วนความทรงจำนะครับ แล้วก็จะเป็นเซตแลนโบนะครับผมแลนโบหญิงนะครับแล้วก็มีกระเป๋านะครับท่านผู้ชมนี่ กระเป๋าก็เวล1ก็จะเป็นรูปหัวใจประมาณนี้นะครับแล้วก็เวล2แล้วก็เวล3นะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีร่มนะครับผมนี่ แล้วก็ชิ้นส่วนความทรงจำอีกนะครับแล้วก็ skin ปืนนะครับผมนี่ skin ปืนมีหลายรูปแบบเลยนะครับผมมีทั้ง SCAR FAMAS นะครับผม SKS แล้วก็ AW นะครับก็ มีถาวรด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ มีให้สุ่มได้นะครับก็จะเป็นกล่องสุ่มเนาะ เชื่อว่าทุกคนก็คงจะแบบอยากได้ skin รถคันนี้กันมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมนะ ก่อนที่จะสุ่มกิจกรรมนี้ผมยังค้างคากิจกรรมที่แล้วไว้อยู่นะครับก็เดี๋ยวจะสุ่มกิจกรรมที่แล้วให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม 9.9 ปาร์ตี้ริมหาดนะครับก็ยังไม่ได้สุ่มให้ดูเลยนะครับสุ่มแบบสุ่มยังไม่สุดอะ นี่นะครับก็ผมจะสุ่มให้สุดก่อนนะครับก็ เริ่มเลยครับท่านผู้ชมมาครับ เฮ้ยออกเปล่ากีตาร์ไฟฟ้า เฮ้ยกีตาร์ไฟฟ้าไม่ออกว่ะท่านผู้ชม ต้องเอาให้สุดครับต้องเอาให้สุด เฮ้ยไม่ออกว่ะท่านผู้ชมต่อครับต่อ เฮ้ยออกหน่อยแล้ว โอ้โหไม่ออกว่ะ เกินเดี๋ยว มันกินเพชรขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยมาครับต่อครับ มันจะออกยากออกเย็นเลยขนาดนั้นโอ้โหไม่ใช่ละ เฮ้ยออกมา1อันท่านผู้ชม อันสุดท้ายครับ เฮ้ย โอ้โห ยังไงอะต้องออกแล้ว กิจกรรมนี้ใครยังไม่ดูที่ผมรีวิวไปก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้นะครับผมนะก็อยู่ในช่องเลยก็ต่อครับผม5ครั้ง เฮ้ย โอ้ไม่ออก จบแล้ว เฮ้ย ต่อยครับ เฮ้ยไม่ออกได้ไงอะกินเพชรเยอะเกินบางทีออกมา4อันแล้วนะครับผมอันที่5ยังไม่ออกนะครับผมไม่ใช่แบบ คนเสียเพชรไปตั้งเยอะในอนาคตเอากลับมาขายโคตรถูกอันนี้ก็ไม่เอานะ ต่อครับต่อต้องออกแล้ว เฮ้ย ไม่ออกจริงดิ เกิน หมดเพชรโคตรเยอะเลยนะท่านผู้ชมกิจกรรมนี้ ต่ออีกครับ ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ออกจริงดิ เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วผมขอแบบรีกิจกรรมใหม่ก่อนนะท่านผู้ชมมันจะเกลืออะไรขนาดนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยว กินเพชรโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม โอ้โหจากพันกับเพชรเหลือ400แล้ว ต่อครับ เฮ้ย ไม่ออกจริงดิ เดี๋ยว กินเพชรเยอะแล้ว รอบนี้ต้องออกแล้วแหละ ออกต้องออก เฮ้ยไม่ออกว่ะ เดี๋ยวมันกินเพชรเยอะเกินบางที โคตรเยอะอะท่านผู้ชม ต่อครับต่อ เฮ้ยออกหน่อยแล้วต้องออกหน่อยแล้ว เฮ้ย ไม่ออกว่ะท่านผู้ชม ไม่ออกว่ะ เฮ้ยพอพอพอ พอละพอละ <laughs> พอละ เฮ้ย เกลือโพด ก็เกลือโพด กิจกรรมนี้ เรามาต่อกิจกรรมของเรากันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมกิจกรรมนี้ผมก็น่าจะรอมันกลับมาขายอีกนะครับนะ ก็น่าจะกลับมาขายอยู่เนาะ เพราะมันไม่ใช่ของแรอะไรเนาะ ลืมบอก stat รถเลยนะครับผม ค่า stat ของรถนะครับ ก็จะเป็นความเร็วสูงสุด2นะครับ บวก2นะ แล้วก็ความทนทานบวก1นะครับ แต่ลดการควบคุมนะครับผมก็ถ้าใครแบบยังขี่รถไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ก็อาจจะเสียเปรียบเนาะ แต่ถ้าใครแบบ ขับบ่อยแล้วก็สบายครับ ชิลๆครับผมนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มาครับกิจกรรมนี้ผมจะเอาชิ้นส่วนความทรงจำออกนะครับผม วันนี้ต้องไม่เกลือแล้วแหละ เสียเกลือไปกับกิจกรรมนั้นแล้วอะ เฮ้ย ต้องแบบเปิด9เพชรมาแล้วได้รถอะไรอย่างนี้ไหมท่านผู้ชม มา9เพชรต้องออกรถแล้วนะ ต้องออกรถแล้ว ไม่รถก็ชุดก็ได้ ขอเถอะ ปึ๊บ เฮ้ย ยังไง ออกดิ เฮ้ย โอ้โห skin ปืน เกินบางที มาครับผม 29 เฮ้ย ออกหน่อยแล้ว เฮ้ย โอ้ skin สัตว์เลี้ยง เกิน skin สัตว์เลี้ยงก็มา โอ้โห มาครับ 49 เพชรท่านผู้ชม ต้องออกแล้ว ต้องออกแล้ว ดวงมาหน่อย วันนี้จะเกลือไม่ได้นะ เฮ้ย หมดเพชรไปเป็นพันกว่าเพชรแล้วนะ มาต่อ เฮ้ย ออกไหม ออกไหม ออก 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 โอ้โห skin UMP เอามาทำเพื่อ skin UMP โอเค เปิดเลยละกัน โอ้โห ได้ฟาร์มา3วัน ก็ กิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เกลือพอสมควรอยู่เนาะทั้งแบบ2กิจกรรมเลยนะ ก็แบบอย่างเกลือท่านผู้ชม นี่นะครับก๊อตจิก็มาใหม่เหมือนกันนะครับ ใครยังไม่ดูผมรีวิวก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมเนาะ ผมก็ได้ทำการรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมเดียวนะครับ ก็คือกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีการันตีรถหรูนะครับ โอ้โห เอาไปสุ่มแบบกิจกรรม 9.9.9 หมดแล้วอ่ะ เสียดายเพชรว่า กิจกรรม 9.9 นี่แบบ โอ้โห เกลือว่ะท่านผู้ชม ดูดิ ไม่ออกว่ะอันสุดท้ายอะมันต้องใช้กี่เพชรวะแบบหมดไปเยอะแล้วกิจกรรมที่แล้วก็หมดโคตรเยอะกิจกรรมนี้ก็หมดอีกเยอะมากเลย แบบโอ้โห Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมมาทุกวันเลยนะครับท่านผู้ชมก็ติดตามข่าวสาร Free Fire ไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมีกิจกรรมที่แบบถูกใจท่านผู้ชมมานะครับผมอาจจะเป็นแบบหัวคาบุกิอาจจะเป็นอะไรต่างๆก็สามารถติดตามชมได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง 5,000 Subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็โอ้โหเกลือครับเกลือโคตรเกลือเลยแบบพูดอะไรไม่ออกเลยอะครับวันนี้ โอ้โหก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผม